โอเคผมก็สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ในเกม Speed Winner นะครับ เดี๋ยววันนี้เกมนี้มันจริงๆมันมีซื้อนะ แต่วันเนี้ยผมแบบทุนหนักเลยว่าจะตามหาอีกประมาณอีกเอ่อล้านหนึ่งก็แสนห้าเนาะเออแสนห้า bet สูงสุดมันสองพันอะเกมเนี้ย เราจะ max bet ไปเลยนะครับ ก็สองพันเลยอะก็อีกแสนห้าก็น่าจะได้นะ มันคงไม่ไม่หมดหรอกนะแปดแสนผมอะ มาครับผมตามล่าหนึ่งล้านอีกแสนห้ากับ bet สองพันผมว่ายังไงมันก็ได้แหละวะ ไปครับมา ขออนุญาตเทอร์โบเลยนะทุกคนอุ้ย เข้าเลยปะเนี่ย เรียบร้อย โอ้โห มาวะ วันนี้ดวงดีจัดกดทีเดียวแม่งเข้าเสยเลยวะ ยากนะ กดทีเดียวเข้าอ่ะ นานๆทีมันจะได้นะผมอ่ะ <laughs> โอเคครับ แต่ผมว่า ถ้ามันเข้าง่ายอย่างเงี้ย ส่วนมากมันจะมันมันมันจะไม่ค่อยได้วะทุกคน เออ ตามความรู้สึกนะไม่รู้เหมือนกัน bet สองพันเข้า free game อ่ะ อย่างแย่ๆเลย อย่างน้อยขอได้สัก สองหมื่นอ่ะ น่าจะได้มั้ง เออ ลองดูครับมา อีกแสนห้าอีกลูกขอเหอะนะวันเนี้ย อีกแสนห้าเลย เป็นล้านหนึ่งกลมๆไป พอละ โห ไม่เรียงเลยนะ คูณอย่างเดียวเลยดูดิ เห็นปะ ถ้ามันเข้าง่ายๆอย่างเงี้ย ส่วนมากแม่งจะไม่เรียงเว้ยทุกคน ดูดิ แม่งคูณอย่างเดียวเลย คูณจางตังไม่จ่ายฮะ เรียบร้อยครับผมอย่างนี้ เรียบ <laughs> เออ ได้อยู่ดอกสุดท้ายไว้พันสอง เออ อีกร้อยหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปคูณสิบเก้าใช่ไหม เออ รอรถแถวแรกมาหน่อยดิ น่าจะแพงนะตัวเนี้ย โห ไม่มาวะ โอ้ ไม่เท่าไหร่ครับ เก้าหมื่นสาม จริงๆผมว่ามันควรได้เยอะกว่านี้นะไปสองพันอ่ะ ไปต่อครับ เผื่อจะเข้าอีกสักรอบมา เฮ้ย เฮ้ย มาสามว่ะ อีกตัวมาปะ โอ้โห ไม่มา เอ้ย มาแล้วอย่างเงี้ย มันเรียงกันอย่างงี้ มาแล้วอย่างเงี้ย สองทีเลิก เรียบร้อย โอ้ย ดวงดีจัด หกโมงเย็นดวงดีจัดเกมนี้ เอาเรื่องฮะ มา เออ มาเดมาเดมาเด โอ้แล้วไหลนอก แล้วไหลนอกครับ แล้วไหลนอกมาเจ็ดพันหก คูณอย่างเยอะ ดูดิ คูณอย่างเยอะ <laughs> คูณอย่างเยอะ คูณสิบแปดครับ แสนสี่โอ้ย ขนาดจะไม่เข้า free game แล้วเนี่ย ล้านแล้วว่า โอ้โห จบ free game นี้พอเลยครับ เลิกเลย จบ free game นี้เลิกเลย มา จบ free game นี้เลิกเลยจริง มาครับลุ้นกันจะได้เท่าไหร่ รอบนี้ผมว่ามันต้องเรียงแล้วแหละ มันต้องเรียงแล้วแหละ จริงๆรอบเนี้ย มา โอ้ก็ไม่เลียงว่ะก็ไม่เลียงนะ ก็ไม่เลียงนะ ก็ไม่เลียงนะ สามรอบ โหมันเข้าบ่อยนะเข้าไม่เข้าง่ายแล้วมันมันมันไม่ค่อยได้ว่ะทุกคน หรือว่ามันจะมารอบสุดท้ายหรือเปล่า เฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่า หรือว่าที่มันไม่เลียงเพราะมันจะเข้าฟรีในฟรีให้เรา โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ครับ สองรอบสุดท้ายแล้ว โอ้ ตัวรถมา โอ้ไม่ได้ หมดว่ะแม่งได้หมื่นแปด แม่งเข้าง่ายแล้วแม่งได้หมื่นแปด มันเข้าอีกแล้วว่ะ เกิน เออเกินไปเห็นไหม จริงๆผมแม่งไม่อยากได้เลยวะแม่งไหลนอกเมื่อกี้แตกแสนสี่อ่ะพอเข้าฟรีเกมแม่งได้โคตรน้อยเลยแล้วแม่งเข้าบ่อยจัด แล้วแม่งเข้าโคตรบ่อยแล้วแม่งไม่ได้เลยว่ะทุกคน โหถ้ารอบนี้ไม่ได้จริงผมจะเปลี่ยนเกมแล้ว จริงๆผมจะเปลี่ยนเกมแล้วทุกคน เดี๋ยวคูณอย่างเดียวเลย เนี่ยดูดิ คูณอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ย พันสอง เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วดอกเมื่อกี้หมื่นสี่แล้วคูณสิบหก ได้เลิกครับอย่างนี้ได้เลิกแล้วได้เลิกแล้วสวยมาดอกสุดท้ายป่ะ แต่จริงๆก็ได้ตามเป้าอุ้ยมาดิแล้วคูณสิบหกมาดิสองหมื่นห้า ไหลต่อไหมไหลต่อไหมไม่ไหลว่ะเท่าไหร่คิดเงินไหมหนอ คิดเงินมา ผมผมเลิกแล้วผมเลิกแล้วผมเลิกแล้วเท่าไหร่วะ สองหมื่นกว่าคูณสิบเก้าผมว่าหลายแสนอะ สี่แสนห้า โอ้สุดว่ะประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน กำไรเกินคาดว่ะ กะจะเอาอีกแสนห้านะได้มาล้านห้าครับก็กำไรประมาณเออห้าหกแสนประมาณนั้นครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้ผมชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะเวลาที่ผมเล่นตอนนี้หกโมงนะครับกับเกมนี้นะแต่โคตรดี หรือเปล่าไม่รู้ว่ะแต่เข้าฟรีเกมบ่อยจัดแค่นั้นแหละแต่ไม่ไม่ค่อยแตก ก็ประมาณนี้ผมชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะก็ไปแล้วครับผมสวัสดีฮะ